สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok M Eternal Love 2.0 เช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะพามาดูในส่วนของกาชา costume ใหม่นะครับเป็นตู้กลางพาทาร่านะฮะก็อยากจะเป็นยังไงก็มาติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกด like กดตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยกันนะฮะวันนี้มันมาในธีมนะครับ Candy นะครับ Summer Electronic Music Festival นะครับกิจกรรมครับเริ่มตั้งแต่ 16 เดือนมิถุนายนถึง 16 กรกฎาคมเดือนหน้านะครับ ไอเทมก็ได้ตามรูปเลยนะฮะ มันจะออกกึ่งๆ electronic music นิดนึงนะฮะ เท่าที่มองเนี่ยเหมือนจะเป็นไอเทมสำหรับผู้หญิงด้วยนะเนี่ยทำมาเล่นไปนะ โอเค เมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับ ให้กดเข้าไปที่ในส่วนของเข้าร่วมนะฮะ มันก็จะเด้งเข้าไปในส่วนของกาชานั่นเองนะครับ โอเค ตอนนี้ผมมีตั๋วอยู่ 4,000 นะครับผม 273 ใบนะฮะ โอ้โห บ้าไปแล้วครับ วันนี้ก็ผมคิดว่าผมน่าจะสุ่มประมาณสัก 600 ใบแล้วกันนะ สัก 20 รอบนะ อ่ะโอเคอย่ามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยแล้วกันไปดูก่อนนะ ก็เป็น Sweet Dream Candy นะครับ มันจะมีด้วยกัน4สีนะนี่เป็นรสมิ้นท์นะครับ ก็กดมาที่ดู costume ก่อนเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะ กาชาใหม่สามารถดู costume ได้เลยนะ ไม่ต้องกดที่ดวงตาก็ได้นะครับ มันทำมาให้ใหม่ นอกจากสีรสมิ้นท์ก็มีสีนี้อีกนะ อะไรอะรสมะนาวเหรอ นะครับ แล้วก็รสโคลารสแตงโมนะอ่ะเรามาดูสีถัดไปดีกว่า ไอสีเขียวบ้างนะฮะ อันแรกเป็นมิ้นท์อันที่สองเป็นรสมะนาวนะครับ สีเขียวต่อไปเป็นโคลานะ แล้วก็สุดท้ายเป็นแตงโมนะ ประมาณนี้อ่ะเรามาดูความสามารถกันนะครับ อันนี้จะได้ในส่วนของ Def 1%นะครับ แล้วก็ M Def 1%ปลดล็อกได้ ATK 1% M ATK 1%ด้วยนะครับ ก็เป็นชุดปลด ATK นั่นเองนะ หลักๆ costume ก็จะปลด ATK เป็นเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะ ก็ได้กันไปเลยนะครับ ฟรีๆโอเค อ่ะ ถัดไปเป็นส่วนผมบ้างดีกว่า Electronic Music Stage นะครับ เป็นรสมิ้นท์บ้างนะฮะ อันนี้จะได้เป็นในส่วนของ น่าจะเป็นในส่วนของพวก Move Speed นะครับผม อ่ะ แล้วกดเข้าไปดูกัน อ่ะ โอเค เป็น Move Speed 5%นะครับ แล้วก็โจมตีนะครับทำ Damage Boost 5%สำหรับพวก monster ธรรมดานะครับ ไม่รวม MVP Mini นะ ฝากคู่มือได้ MDef 2 เลือด30 นะครับ ก็คุณสมบัติก็จะเหมือนกันนะ สีหมวกนะครับ มันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ สีชมพูนะฮะ สีส้ม สีขาวๆเทาๆนะ แล้วก็สีฟ้านะฮะ อ่ะ เรามาดูหมวกถัดไปกันบ้างนะครับ เป็น อิเล็กทรอนิกส์ครับ Music Party นะครับ ก็มาดู stat กันนิดนึงนะครับ อันนี้ได้ Move Speed 5%อ๋อ นี่ไง อันนี้จะตี MVP แรงขึ้น 5%นะครับ สลับกันเมื่อกี้นะ อันนี้ก็ฝากคู่มือได้ Def 2นะครับ เลือด30 นะฮะ ก็มีกัน4สีเหมือนกันนะครับ ก็มีในส่วนของมะนาวอะไรด้วยนะ แล้วก็โคล่ากับรสแตงโมสักอย่างหนึ่งนะครับ ถัดไปก็เป็นค้อนบ้างดีกว่านะ ค้อนโชคดีนะครับ ในส่วนของค้อนโชคดีเนี่ยเป็นไงโอ้โหกลางหัวเลยนะครับ อ่ะเรามาดูความสามารถของค้อนกันนะฮะ ในส่วนของค้อนเนี่ยได้ skill damage เวท 5% นะครับแล้วก็ลดปริมาณการใช้ SP ลง 5% นะ ฝากคู่มือได้เลือด60นะครับ เป็นส่วนศีรษะนั่นเองนะครับ แต่ตลกเดี๋ยว อ่ะโอเคเรามาดูชิ้นถัดไปกันดีกว่านะครับ ชิ้นถัดไปก็จะเป็นปืนยิงฟองสบู่นะฮะ ปืนยิงอ๋อด้านหลังโอเคครับปืนยิงฟองสบู่นะครับก็ได้ damage อ๋อลด damage ลดลง 4% นะแล้วก็ต้านทานติดพิษด้วย 10% นะครับฝากคู่มือได้ DK 6เลยนะครับ เหมือนปืนสงกรานต์เลยแต่ว่ายิงเป็นฟองสบู่นะ อ่ะสวยดีนะครับดู colorful นะฮะต่อไปเป็นมือกลองเบสนะครับ part time นะ อันนี้ได้ natural damage 4% นะครับแล้วก็โจมตี monster natural damage 5% นะฮะฝากคู่มือได้ MATK 6 หน่วยนะฮะ ตัวอะไรวะเนี่ย มือกลอง อ่ะโอเคประมาณนี้เป็นประเภทห่างในตัวนี้นะฮะ ถัดไปบ้างดีกว่าเป็นโอ้โหเป็ดครับเป็ดว่ายน้ำครับ เอ้ยทำอะไรได้บ้างเนี่ยเป็ด ได้เลือด 5% นะครับแล้วก็ลด damage ครับกึ่งมนุษย์ลง 10% เลยนะโอ้โห เฮ้ยเยอะเหมือนกันนะพวก PVP เนี่ยพวกตีกึ่งมนุษย์โคตรดีเลยนะครับเนี่ย ฝากคู่มือได้ MATK 3 เลือด 30 เลยนะ เฮ้ยนี่ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย สายแท้งเลยนะครับถัดไปเป็นไอศกรีมตะไคร้นะครับอันนี้ได้ในส่วนอะไรบ้างเนี่ยกดดูครับ ก็ได้ stat บวก3ทุกอย่างแล้วก็อ๋อ Attack Speed 8% นะฝากคู่มือได้ DK 3เลือด30 นะฮะ อ่ะสุดท้ายแล้วเป็นของ rare ของรอบนี้ครับนอกจาก costume แล้วผมก็มองตัวนี้ไว้นะฮะ นั่นก็คือส่วนปีกนั่นเองนะครับเป็น Electronic Music Soul นะครับโอ้โหอย่างเท่เลยครับ อ่ะเรามาดูความสามารถของปีกตัวนี้กัน อย่างล้ำอ่ะ สวยด้วยนะสีเขียวเนี่ยโอเคอันนี้ได้ stat บวก2ทุกอย่างครับแล้วก็ M Pen 4% Pen 4% นะ ฝากคู่มือได้เลือดถึง90เลยนะ อ่ะโอเคที่เหลือก็ประมาณนี้ครับเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวจัดกันเลยดีกว่าครับอย่างที่ผมบอกครับ เปิดสัก600ใบก่อนนะปกติผมจะเปิดแค่300นะ10รอบอันนี้จะขอสัก20รอบแล้วกันนะฮะ600ใบไปเลยนะครับมีเยอะนะครับ ไอเทมที่มันจะ drop ร่วมด้วยก็จะประมาณนี้นะฮะพวกไม้ผีคิงโพลิ่งพวก voucher ต่างๆนะครับช่างมันอันนี้เป็นพวกเกลือนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับว่า600ใบครับจะเกลือหรือจะปังนะ แต่ส่วนใหญ่ตู้กลางจะเกลือมากกว่านะครับเขาถึงใช้เฟคอยแลกกันนะ อ่ะโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมชอบอยากได้เซตนี้มากเลยนะฮะอย่างเจ๋งเลย <laughs> เนี่ยเซตประมาณเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เนี่ยเซตประมาณเนี้ยก็โอเคแล้วนะ อ่ะโอเคอย่ามาเริ่มกันครับ600ใบของผมครับต้องได้บ้างแล้ววะมาจัดเลย โอเค รอบที่แรกครับ รอบที่1นะครับ จัดไปนะครับ 30 ใบขาดตัวนะครับ ไปเลย เกลือหรือไม่เกลือ เดี๋ยวรู้กันนะครับ ครั้งที่1ขอดีๆ ขอเอ้ย red เกรดนะครับ อันนี้เป็น เงินถ้าจะไม่ผิดนะตัวนี้ เปิดแล้วได้ตังค์นะฮะ อ่ะ โอเค รอบ2เลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ รอบที่2ผ่านไป โอ้โห Food Watcher เอ้ย Color Watcher นะครับ เปลี่ยนสีนะ โอเค รอบ3ครับ จัดมานะฮะ สัก600ใบนะ อ้าว ไข่มุกครับ เป็น Black Pearl นะครับ อันนี้ได้ตังค์นะถ้าจะไม่ผิดอ่ะ รอบ4นะครับ ยังไม่ออกเลยนะ3รอบแล้ว โอ้โห แล้วขึ้น Dust Skip Box นะครับ รอบ4อ่ะ รอบ5บ้างรอบ5รอบ5มา ขอดีๆบ้าง <laughs> มันได้ยากจริงนะ โอ้โห ไม้ผีมาทำหายนะ <laughs> อ่ะ รอบ6ครับผม ไม้ผีมีเป็น100อันแล้วอ่ะ อ้าว ได้ครับผม มาแล้วครับ6รอบก็ออกแล้วนะครับ อ่ะ โอเค รอบ7ครับ6รอบออก1นะครับ ได้เฉดมาครับ โอเค ได้ฉาดมาครับ ขออภัย มา โอเค ได้อยู่ รอบ9ครับ มา จัดไปครับ9รอบขาดใจ เอ้า เฟคอยก็โอเคนะ รอบ10ครับ เฟคอยมันหายากครับ ได้เฟคอยก็ยังดีกว่าได้วอชเชอร์ โอ้โห ได้เศษการ์ดอัลบั้มเฟรกเมนต์นะครับ อ่ะ รอบ11นะครับ จัดไปเพื่อน อ้าว เฟคอยครับ โอเคอยู่นะ ปกติผมจะสุ่มแค่10รอบนะประเดิมอันนี้ผมจัด20เลยแล้วกัน600ใบ12ว่าไงเพื่อน King Polling <laughs> อ่ะ13ครับ จัดไป โอ้โห เกลือ เอ้ย เดี๋ยวก่อน ผมออกมาก่อน ไม่ไหวแล้ว13มันอาถรรพ์ครับ เดี๋ยวออกเข้าใหม่ <laughs> มา เดี๋ยวเข้าไปสุ่มใหม่อีกรอบดีกว่า โอ้โห13รอบได้มาแค่อันเดียวอะคิดดูแล้วกันนะ อ่ะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้ อ่ะ เดี๋ยวรอบ14กันดีกว่า เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ มันเป็นทริค หรือเปล่า เฮ้ย ได้เลย <laughs> อันนี้เขาเรียกฟุกเว้ย โอเคครับ14ครั้งออก2นะ จัดไป15ครับ จะได้หรือเปล่า เฮ้ย เราขึ้นดันอีกแล้ว อ่ะ16จัดไปเพื่อน 5ครั้งเอง ป้าม <laughs> มา17ดีกว่าเพื่อน ครั้งที่17นะครับผม เฮ้ยได้ทองเอ้ยได้ทองมาได้เงินนะฮะมา18ครับผม อีก3รอบก็จะครบแล้ว โอ้โหวอเจอร์ มา19ครับครั้งต่อไปอีก2ทีครับจบแล้ว แค่นี้ก่อน โอ้โห มาโอเคครับสุดท้ายครับขอสักหน่อยนึงนะ ขอดีๆขอดีๆนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันทีรอบหน้าแล้วกันตั้งหลักก่อน โอ้โห อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบตรงนี้ก็ฝากกด like กด share กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ